สวัสดีครับผม วันนี้ผมถุงเงินพิมพ์หนูนะครับ ก็ มีโอกาสดีนะครับ วันนี้ เสร็จจากกวานข้าวนะครับ ก็ ยามนี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็เลย ตั้งใจจะมาทำคลิปวิดีโอวิธีการเปรียบเทียบ มีดหมอหลวงพ่อกันนะครับ เพิ่งเป็น ใบเหล็กขาวนะครับ มีดหมอหลวงพ่อกันนั้น ผมพยายาม เน้นนะครับ ว่าให้ พี่ๆน้องๆนะครับ ก่อนที่จะ ซื้อขายซื้อหาบูชานะครับ ให้เลือกเฟ้นนะครับ ให้เลือกเฟ้นเลือกหาที่เป็นใบเหล็กขาวนะครับ วันนี้ผมก็เลยมีโอกาสนะครับที่ มีมีดหมอหลวงพ่อกัน ยังอยู่ ตอนนี้ยังอยู่ประมาณ 4-5 เล่มอย่างนี้นะครับ ก็เลยจะเอามาทำ เป็นคลิปวิดีโอเปรียบเทียบนะครับ ให้พี่ๆน้องๆที่ ได้ชมกันนะครับ ว่ามีด ใบเหล็กขาวของยุคหลวงพ่อกันนั้นนะครับ ในช่วง 2500 ถึง 2513 นะครับ ที่หลวงพ่อกันท่านได้ทำมีดอยู่ในช่วง นี้นะครับ ดังนั้นมีดหมอหลวงพ่อกันผมจึงพยายาม บอกพี่น้องๆนะครับ ว่าให้เล่นหาให้ศึกษา ดูใบมีดเนี่ยนะครับ เพราะว่าของเก๊มีเยอะนะครับ มีเยอะ แล้วก็ ของหลวงพ่อท่านอื่นนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อโอนวัดโคกเดือ หลวงพ่ออ๋อยวัดหนองบัว หลวงปู่พิมพาวัดหนองตะงู นะครับท่านก็ได้สร้างมีดนะครับ ท่านได้สร้างมีดหมอเหมือนกัน แต่ใบของท่านจะเป็นใบเลดนะครับ ส่วนของหลวงพ่อกันนั้นจะเป็นใบเหล็กขาวนะครับ คราวนี้วิธีการดูใบเหล็กขาวนะครับ วิธีการดูใบมีดหมอหลวงพ่อกันใบเหล็กขาวนะครับ ส่วนตัว ผมนะครับ ผมก็จะดู ใบมีดนะครับ วันนี้เราพูดถึงเรื่องใบมีดนะครับ เราไม่ดูเรื่อง ด้ำเรื่องงากันละนะครับ วันนี้เอาใบมีดล้วนๆนะครับ เพื่อให้ได้เข้าใจ ได้ตรงประเด็นนะครับ ว่าวันนี้ทำคลิปเพื่อ เรื่องใบมีดหมอหลวงพ่อกันนะครับ มีดหมอหลวงพ่อกันนั้น เรื่องลายเนี่ยมันก็มีหลายนะครับ มีหลากหลายไม่ว่าจะเป็นน่องสิงนะครับสามร่องเลือด หน้าเกี้ยวนะครับ เสมาใบโพอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีหลายขนาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ปากกานะครับขนาดปากกา ขนาด ใบมีด 2.5 นิ้วนะครับ 3.5 นิ้วนะครับแล้วก็ 4.5 นิ้ว แล้วก็ 5 นิ้ว 6 นิ้ว 7 นิ้วนะครับ อันนี้เราวัดที่ใบมีดนะครับไม่ได้วัดรวมด้ามนะครับเอาเฉพาะใบมีดคือวัดจากตรงโคนเนี่ยครับตรงโคนมีดเนี่ยมาถึงปลายเนี่ยอย่างเงี้ย 4.5 นิ้วนะครับหรือว่าวัดปุ๊บแล้วก็มายาว 5 นิ้วอะไรประมาณนี้นะครับนี่เป็นมีดหลวงพ่อกันที่มีขนาดความยาวนะครับ คราวนี้ อาจจะวันนี้มาพูดถึงเรื่องใบเหล็กขาวกันต่อนะครับ ใบเหล็กขาวเนี่ยนะครับส่วนตัวผมดูแล้วเนี่ยนะครับผมจะไล่ดู ที่มีสนิมปะทุนะครับจากด้านในออกมาด้านนอกเนี่ยนะครับ นะที่จะมีปะทุนะครับ เราผมก็จะเรียกว่าใบเหล็กขาวนะครับเพราะเพื่อจะให้ เราได้ไม่สับสนนะครับจะได้ไม่งง นะครับ ขั้นแรกที่เราดูใบเหล็กขาวเราก็จะดูตรงที่มีสนิมปะทุนะครับนี่อย่างนี้ครับ จะมีสนิมปะทุแบบนี้นะครับนี่จะมีสนิมปะทุนะครับจากด้านในออกมาด้านนอกนี่ครับจะเห็นบวมๆนะครับเนี่ยจะเห็นบวมๆคือบวมจากด้านในออกมาด้านนอกนะครับอันนี้คือสนิมปะทุที่หลุดออกไปนิดนึงนะครับอย่างนี้ไม่เสียหายนะครับอย่างนี้ไม่เสียหายอย่างนี้ ทำให้คลาสสิกทำให้ดูง่ายขึ้นไปอีกว่าอ๋อมีสนิมปะทุจริงๆอย่างนี้นะครับนี่ นะครับมีสนิมปะทุอย่างนี้นะครับ ส่วนตัวเราถ้าเกิดอย่างเงี้ยพอเราเห็นเป็นใบแบบนี้ปุ๊บเนี่ย เรารู้ทันทีเลยว่า ใบเหล็กขาวนะครับส่วนตัวผมเรียกนะครับบางท่านก็อาจจะเรียกใบเหล็กก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ท่านจะเรียกแต่ส่วนตัวผมนะครับส่วนตัวผมจะเรียกว่าใบเหล็กขาวเพื่อจะให้แยกจาก ของหลวงพ่อพิมพาหลวงพ่ออ๋อย หลวงพ่อโอนออกไปเลยนะครับนะพอเราเรียกใบเหล็กขาวปุ๊บ เราจะดูสนิมนะครับ พอมีสนิมปะทุขึ้นแบบเนี้ย นะครับเราก็จะรู้แล้วอ๋อใบนี้เป็นใบแท้ของหลวงพ่อกันนี่นะครับนี่ นะครับเห็นไหม จะมีหลวงพ่อกันเนี่ยจะมีทุกเล่มนะครับจะมีทุกเล่ม ไม่ว่าจะมากบ้างน้อยบ้างนะครับต้องมีนะครับ นี่ก็อีกหนึ่งเล่มนะครับอันนี้ใบ5 นิ้วนะครับ นี่ก็จะมีสนิมปะทุอย่างนี้นะครับ เป็นคือ นี่นะครับเป็นเกล็ดอย่างเงี้ยถ้าเกิดเรากล้องส่องอย่างเล่มเนี้ยเจ้าของเก็บรักษาดีสภาพสวยงาม ก็จะมีน้อยนะครับก็จะมีน้อยแต่ต้องมีนะครับแต่ต้องมีอย่างนี้นะครับมีขึ้นลายๆให้เราเห็นอย่างนี้นะครับอย่างเงี้ยเรียกสนิมปะทุนะก็เรียกเราจะเรียกว่าใบเหล็กขาวนะครับนี่ นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญนะครับ นี่ ก็จะมีเหมือนกันนะครับนี่ นะครับเห็นไหมก็จะมีสนิมปะทุแบบนี้นะครับนี่ ขึ้นเหมือนกันเพราะว่าเป็นมีดสร้างอยู่ในช่วงยุคเดียวกันนะครับคือหลวงพ่อเชื้อเนี่ยนะครับก็จะสร้างประมาณ 2,500 เช่นกันนะครับเพราะในมีดยุคนั้น ก็จะทำจาก ใบเหล็กขาวเหมือนกันดังนั้นการดูมีดหมอหลวงพ่อเชื้อก็เช่นเดียวกันนะครับจะต้องมีสนิมปะทุ เช่นเดียวกับหลวงพ่อกันเพราะว่ามีดสร้างในยุคเดียวกันนะครับอันนี้เราดูเฉพาะเนื้อเหล็กขาวนะครับเนี่ย เห็นไหมต้องมีทุกเล่มนะครับ นะ นี่ก็อีกหนึ่งเล่มนะครับ นี่ ฮะ นี่จะมีสนิมปะทุเช่นนี้อย่างนี้เช่นกันนะครับตรงเนี้ย นี่นะครับ แบบนี้นะครับแบบนี้นี่นะครับสนิมปะทุขึ้นมา อย่างเงี้ยเราก็ทำให้เราดูง่ายนะครับนี่อันนี้คือเหล็กขาวนะครับ นี่ มีทั้งสองฝั่งเลยเล่มนี้นะครับนี่ เนี่ย จะต้องมีทุกเล่มนะครับมีดหลวงพ่อกันเนี่ยจะต้องมีทุกเล่มเพราะเป็นมีดช่วงสร้างในยุค 2,500 นะครับถึง 2,053 จะต้องมีทุกเล่มนะครับ ไม่ว่าจะมากบ้างน้อยบ้างจะต้องมีให้เราเห็นนะครับ แล้วแต่ว่าจะขึ้นแตกแถวไหนนะครับ อย่างเล่มนี้ก็เป็นมีดที่สวยก็จะมีขึ้นปะทุให้เห็นตามคมๆอย่างนี้นะครับเนี่ยตามคมมีดเนี่ย นะครับ จะต้องเห็นนะครับ นี่นะครับเนี่ยจะขึ้น ลายๆแบบนี้นะครับเนี่ยจะขึ้นลายๆนะครับ จะต้องมีทุกเล่มนะครับแล้วแต่จะมากบ้างน้อยบ้างอันนี้ก็แล้วแต่ในการตีมีดของยุคนั้นนะครับ แต่ต้องมีนะครับแต่จะต้องมีนะครับเรื่องแทงสันปะหมอนะครับบางคนก็จะให้ดูสันปะหมอเนี่ย เพราะบางเล่มเนี่ย ช่างก็จะแทงตั้งแต่นี่ไล่ขึ้นไปแล้วก็มา slope ตรงนี้นะครับนี่เขาเรียกสันปะหมอนะครับบางเล่มก็ปาดเรียบไปแล้วก็มาแทง slope ตรงนี้ก็มีแล้วแต่นะครับอันนี้ไม่ต้องไปยึดติดนะครับอันนี้ไม่ต้องไปยึดติดเพราะช่างเขาท่านทำมีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวนะครับนะเพราะท่านทำมามีอยู่แล้วนะครับ นี่ครับวันนี้ได้เอามาให้เรียงได้ชมกันทั้งหลายเล่มนะครับ เพื่อจะไขข้อสงสัยนะครับ เพราะมีน้องๆหลายท่านมาถามว่าทำไมไม่เอามาโชว์ทำไมไม่เอามาเรียบเรียงให้เห็นทุก พร้อมๆกัน นะครับบางทีเราก็ ไม่รู้จะทำแบบไหนดีนะครับที่ให้ถูกใจถูกต้องตามที่ท่านต้องการก็ทักถามมาได้นะครับ ทักถามทักบอกนะครับ เราก็พยายามจะ ทำให้ได้ที่ท่านต้องการนะครับ เพราะเราต้องการเพราะหลักเราก็ ทำให้เต็มที่นะครับเนี่ย เห็นไหมครับนี่ดูใบเหล็ก เนี่ยนะครับดูใบเหล็กขาวต้องเป็นแบบนี้นะครับนี่มีดหลวงพ่อกันเนี่ยนะครับ นะครับเราไม่ต้องไปไล่ดูลายตอกนะครับ เพราะเดี๋ยวจะสับสนนะครับ เดี๋ยวจะสับสนงง ต้องค่อยๆดูทีละ step ขึ้นไปนะครับ ว่าให้เราเลือกเป็นใบเหล็กขาวให้ได้นะครับ พอเราเลือกใบเหล็กขาวได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะป้องกันการมีดเกได้ละ ระดับหนึ่งนะครับนี่ นะครับ เห็นไหม นี่นะครับพยายามดูให้มีสนิมทุขึ้นมาให้ได้นะครับ ยิ่งมีมากยิ่งดีนะครับ ยิ่งมีมากยิ่งดีนะครับสำหรับมือใหม่หัด เนี่ย <laughs> มือใหม่หัดส่องมือใหม่หัดเก็บอะไรเงี้ยอย่าไปติว่าเอามีสนิมปะทุทำให้เนื้อแตกอะไรเงี้ยอย่าไปตินะครับอันนี้แหละจะเป็นองค์ครูของเราโดยตรงเลยนะครับ เล่มนั้นแหละจะเป็นเล่มครูของเราโดยตรงเลยนะครับ ยิ่งแตกมากยิ่งดีนะครับ ยิ่งแตกมากยิ่งดีนะครับ ยิ่งทำให้เรา คลายข้อกังวลคลายข้อสงสัยนะครับนี่เห็นไหมเนี่ยยิ่งแตกอย่างเงี้ยยิ่งดีนะครับ ไม่ใช่ว่าแตกสนิมปะทุขึ้นมาแล้ว ทำให้ไม่เสียหายไม่ครับ เพราะว่าสนิมปะทุตัวเนี้ยนะครับ จะไม่ปะทุเพิ่มไปไหนอีกแล้วนะครับ จะอยู่ประมาณเท่านี้แหละ จะอยู่สุดของเขาแล้วครับ สุดของเขาแล้วจะไม่ ทำให้ผุก่อนไปกว่านี้อีกได้อีกแล้วนะครับ เพราะว่าอยู่ในยุคของเราเนี่ยเราพยายามเช็ดน้ำมันจักถนอมอย่างดีอยู่แล้วนะครับ <laughs> นะครับ นี่เห็นไหม นี่นะครับ ดูลายหน้าเกี้ยวนี่นะครับ ส่วนใหญ่มีดหมอหลวงพ่อกันเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เราจะเจออยู่ในลายหน้าเกี้ยวนะครับ เพราะว่าเป็นลายที่นิยมนะครับลายที่นิยมกับ จากหลวงพ่อกัน นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องมีดหมอเนี่ย ถ้าพูดถึงหลวงพ่อกันเนี่ยนะครับ ถ้าลายนิยมสุดก็คือลายหน้าเกี้ยวนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ ถ้าเกิดเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิม ลายที่นิยมสุดก็ต้องเป็นลายเสมาใบโพนะครับ <coughs> โทษทีครับโทษที <laughs> พอดีเป็นไข้เพิ่งจะหายนะครับโทษที นะครับ ถ้าเกิดเป็นลายของหลวงพ่อเดิมนะครับ ที่นิยมสุดเนี่ยนะครับ ที่นิยมสุดก็จะเป็นเสมาใบโพนะครับ แล้วก็มา เสมาครึ่งใบแล้วก็มา ลาย น่องสิง3ร่องเลือดนะครับแล้วก็น่องสิง1ร่องเลือดนะครับกระหนกผีเสื้อนะครับ ซึ่งจัดมาหายากที่สุดนะครับแล้วก็มาหน้าเกี้ยวนะครับแล้วก็มายันแล้วก็มา ยันลาย <laughs> นะครับ แล้วก็มายันลาย จักรนารายณ์ <laughs> นะครับนานๆเรียกที <laughs> พอนานๆเรียกทีก็ทำให้เราพูดชื่อยากนะครับ นี่เห็นไหมครับเนี่ย เรามาเข้าเรื่องใบเหล็กขาวหลวงพ่อกันต่อเนี่ยครับนี่ นะฮะพยายามดูให้มีใบเหล็กขาวให้ได้นะครับให้พยายามดูให้มีสนิมประทุให้ได้นะครับเราก็จะได้ใบมีดหมอหลวงพ่อกันที่แท้ถูกต้องนะครับเล่นหาง่ายจบง่ายก็คือหลวงพ่อกันนี่แหละครับนะครับดูกันให้ ชินตาดูกันให้ ติดตานะครับเพราะยุคสมัยนี้นะครับ มีดหมอเนี่ย หลวงพ่อกันมีดหมอหลวงพ่อ เดิมเนี่ย ตัวจริงหายากมากนะครับตัวจริงหายากมากแล้วก็ ส่วนใหญ่ทุกวันนี้คนก็จะหันไปเล่น ของเก๊ <laughs> ผมก็งงเหมือนกันนะครับว่า พอของเก๊ลงเนี่ยโอ้โหถามราคากันเปิดเท่าไหร่เปิดเท่าไหร่แต่มีแท้ลงนี่หาคนกดไลค์แทบไม่มีผมก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะยุคเขา เป็นไปอะไรไป <laughs> นะครับกลับไปหันนิยมเล่นมีดเก๊กันแล้วทุกวันนี้นะครับ ผมมันก็เป็นอะไรที่แปลกๆ นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเอาที่ท่านชอบนะครับเล่นหามีดหมอนะครับระหว่างพึ่งพุทธคุณนะครับระหว่างพุทธคุณ เราก็ต้องเสาะหาเฟ้นหาเล่นที่มีเป็นของแท้ที่ได้ผ่านหลวงพ่ออธิษฐานจิตหลวงพ่อปลุกเสกนะครับเพราะว่าการปลุกเสกมีดหมอนั้นมีเฉพาะในสายของหลวงพ่อเดิมเท่านั้นนะครับที่ปลุกเสกมีดหมอได้เข้มขลังนะครับและไม่มีใครไปยิ่งกว่าในมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับและในหลวงพ่อกันแล้วก็ในศิษย์ของสายของหลวงพ่อเดิมทุกองค์นะครับวิธีการปลุกเสกมีดหมอนั้นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมี พระคาถากำกับเฉพาะตัวการเล่นหามีดหมอเรื่องพุทธคุณนั้น ถ้าเป็นมีดหมอต้องยกให้หลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกันและสายลูกศิษย์สายหลวงพ่อเดิมนะครับ เรื่องมีดหมอนี้ พุทธคุณนี้เราต้อง บรรจบกับตัวเองนะครับเราถึงจะรู้นะครับว่าพุทธคุณมีดหมอนั้นสุดจะบรรยายจริงๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับนี่ผมก็พยายาม เอามา ทำให้พี่น้องๆได้ชมกันแบบ จุตาจุใจเลยนะครับนี่เอาให้เรียงทีละเล่มทีละเล่มเลยเห็นไหมครับนี่ ได้ชมทุกครบทุกอนู <laughs> นะครับให้ได้ชมทุกเล่มนะครับว่าการเล่นหามีดหมอใบเหล็กขาวของหลวงพ่อกันนั้น ต้องดูใบที่มีสนิมปะทุนะครับก็เลยจะทำให้เรา รู้ถึงอายุการสร้างนะครับ เพราะว่ามีดหมอหลวงพ่อกันนั้นสร้างในปี 2500 ถึง 2513 นะครับ เพราะในช่วงนั้น ช่างท่านคงจะมีเอกลักษณ์ในการตีของท่านนะครับ ก็เลยทำให้ของเก๊ทำไม่ได้นะครับ ผมก็ยังนะครับ ของเก๊ทำไม่ได้ แล้วของหลวงพ่อโอน หลวงพ่ออ๋อย หลวงพ่อพิมพานี่ก็ยังจะเป็นใบเลดนะครับ คราวนี้ ที่เราเล่นเราให้เราดูเหล็กขาวนี่ก็เพื่อจะให้เราแยกแยะให้ออกจากหลวงพ่อพิมพาวัดหนองตะงู หลวงพ่ออ๋อยวัดหนองบัวนะครับ เพราะว่า เราจะได้ไม่ซื้อผิดราคานะครับนะเราจะได้ซื้อผิดราคานะครับ ให้เราก็ให้โชว์ไปแล้วโชว์อีกโชว์แล้วอีกหวังเพื่อจะ ให้พี่น้องได้ศึกษากันอย่างเต็มที่นะครับนี่ นะบางท่านก็ถูกใจนะครับ ก็แคปไว้ดูหรือว่าจะแชร์ไว้ที่หน้าโพสต์ท่านนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะอยู่ที่หน้าจอของท่านถ้าท่านอยากเก็บศึกษาเพิ่มท่านก็ เอามาดูได้นะครับ นะเพราะเราจะทำลงเป็นคลิปเป็น EP ที่ 90 นะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 90 นะครับมีดหมอ วิธีการดูใบเหล็กขาวมีดหมอหลวงพ่อกันนะครับ เพื่อจะได้ให้ได้ศึกษากันนะครับ ได้ชมกันนะครับขอ นะครับพี่ๆน้องท่านใดนะครับ ชมแล้วเกิด คิดว่าดีมีสาระนะครับ ก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ <laughs> แล้วก็ท่านที่จะสนับสนุนนะครับ ท่านที่สนับสนุนเป็นสปอนเซอร์นะครับ ก็ยินดีนะครับยังเหมือนเดิมนะครับ ยังใช้เบอร์ เดิมนะครับ เป็นพร้อมเพย์นะครับ เป็นพร้อมเพย์นะครับ 0896416265 นะครับ ท่านก็ โอนเงินเข้ามาได้เลยนะครับ ที่พร้อมเพย์นะครับ จะไม่ว่าจะเป็น ร้อยเป็นครึ่งร้อยอันนี้ก็แล้วแต่ท่านนะครับ เห็นสมควรนะครับ สนับสนุนร่วมเป็นสปอนเซอร์นะครับ อันนี้เราน้อมรับนะครับ เราน้อมรับทุกท่านนะครับ แล้วก็เราน้อมรับทุกคำติชมนะครับ ว่าจะให้เราเพิ่มเติมตรงไหน หรือว่าเราจะแก้ไขอย่างไร หรือว่าจะมีข้อมูลเชิงลึกนะครับ มาเพิ่มเติมให้ผมก็ได้นะครับ เพราะผมนั้น ที่เอามาทำคลิป แนะนำพี่ๆน้องๆนี่ก็เป็นเพียงแค่ ขั้นพื้นฐานเบื้องต้นนะครับ ในการเล่นหามีดหมอหลวงพ่อเดิม ในการเล่นหามีดหมอหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับ แล้วก็ในสายลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมทุกองค์นะครับ เป็นคลิปขั้นพื้นฐานนะครับ เมื่อท่านได้ชมแล้ว เห็นว่าดีมีสาระท่านก็เก็บเอาไว้ต่อยอดนะครับ เอาไปต่อยอด นะครับ เพื่อเพิ่มพูนความรู้ของท่านนะครับ หรือเมื่อท่านเพิ่มพูนของท่านเต็มที่แล้วก็ ส่งมาให้ผมมั่งก็ได้นะครับ ผมก็จะได้มีความรู้เพิ่มเติมขึ้นกับเขามั่งนะครับ เพราะส่วนตัวผมนั้นมีเป็นเพียงแค่ขั้นพื้นฐานในการเล่นหานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ ช่วยสนับสนุนเป็นสปอนเซอร์นะครับ <laughs> 0896416265 นะครับเป็นพร้อมเพย์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ คงหวังว่านะครับก็จะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็ ไว้โอกาสหน้าผมก็จะพยายามนะครับ หามีดหมอหลวงพ่อเดิมมาทำคลิปให้ท่านอยู่เรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะครบ 20 นาทีละ นะครับไวมากนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผมถุงเงินพิมพ์หนูครับ